ทุกคนตอนนี้อ้วนก็อยู่ที่ร้าน Garden at Last แล้วนะ วันนี้อ้วนจะมาตามหาต้นไม้ให้เพื่อน ซึ่งมันจะต้องเป็นต้นไม้ที่อยู่ทนกว่าผู้ชาย ปลูกง่ายกว่าถั่วงอก ไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ คือวันนี้หนูอยากได้ต้นไม้ที่แบบทนมากอะค่ะพี่ ทนกว่าผู้ชายอะ มีไหมอีกข้อหนึ่งก็คือต้องปลูกง่ายกว่าถั่วงอกด้วยมีไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ ก็ จริงๆของพวกเรามันก็จะมีต้นไม้ที่ค่อนข้างเลี้ยงดูได้ง่ายดีกว่า
อ๋อ คือทุกต้นในนี้ทนกว่าผู้ชายหมดเลยว่างั้นทุกต้นทั้งหมด
ใช้คำว่าค่อนข้างทน ก็ ค่ะมันก็จะมีความว่าถ้าเกิดเราใส่ใจ รู้และรู้จักต้นไม้ของเราต้นไหนมันก็น่าจะเลี้ยงพอไม่ไม่ยากมากนักค่ะ
เฮ้ย
อืม
พี่เขาพูดนี่แบบได้ข้อคิดนะ ต้นไม้ทุกต้นถ้าเราใส่ใจแล้วเรารู้ว่าเขาอะธรรมชาติเขาเป็นยังไง ยังไงมันก็อยู่ทนใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวหนูขอเดินดูก่อนนะว่าต้นไหนดีอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเลือกไว้ส่วนหนึ่งแล้วมาคัด
ได้เลย ได้ค่ะอืมอืม
ว่าอันไหนที่จะเอาอะไรเงี้ย เพราะแบบดูแล้วแบบมันมันน่าซื้อหมดทุกต้นเลยอะค่ะ
ค่ะ เลือกต้นที่ชอบก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ต้นนี้น่ารักอ่ะ ละมุนปะ ดูแบบต้นละมุนละมุนนี่ เฮ้ย ชื่อน่ารักมาก ต้นเปเปอร์แตงโม พี่คะ
จ้า
ต้นนี้แบบ
ค่ะ
เขาจะโตไหมพี่
วันนี้จะโตเป็นลักษณะเหมือนมีใบใหม่ออกมาค่ะแต่ทรงพุ่มมันก็จะใหญ่ใกล้เคียงประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ กระถางเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วจ้า
คือสมมติว่าอวนเลือกเปเปอร์แตงโมไปใช่ไหมกระถางเนี้ยเขาใส่แค่เป็น display ให้เฉยๆ เราอาจจะเลือกกระถางอื่นที่เราชอบมากกว่านี้ก็ได้ แต่อวนว่าอันนี้มันก็ดูแบบลงตัวแล้วนะนึกออกไหมคือต้นไม้มันอยู่จมลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยถ้ามันอยู่สูงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่สวย อืม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอวนจะคัดน้องเปปเปอร์แตงโมไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่ากระถางอวนจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวอวนเอาไปวางไว้ก่อนนะ อันนี้แบบเป็นปูนเปลือยอวนว่ามันชอบนะอันเนี้ยเฮ้ยไอ้ต้นนี้แบบเป็นชี้ชี้ ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ อากาเว่ ตอนนี้คือเกิดอาการเลือกไม่ถูกว่าจะเอาต้นอะไรดีมันแบบ ทุกต้นมันโอเคหมดเลยอะแล้วก็เขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็คือทนหมดเพราะว่าเป็นต้นไม้ในบ้านนะกระถางเนี่ยพูดถึงเรื่องกระถางอะส่วนใหญ่กระถางที่นี่นะคะก็จะทำจากเหล็กเซรามิกแล้วก็ไม้กระดาษก็มีใช่ไหมคะ อ่าฮะคือแล้วก็มีหวายด้วยอะไรเงี้ยใครที่แต่งบ้านนะคะแล้วก็ชอบมีต้นไม้ในบ้านเนี่ยแต่ว่าอาจจะยังหากระถางสวยๆไม่ได้อะแนะนำให้มาที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่เขาออกแบบกระถางเองนะแล้วก็กระถางเนี่ยมีหลากหลายสไตล์โมเดิร์นวินเทจ loft minimal อะไรเงี้ยก็มีกระถาง สำหรับที่จะแบบไปตกแต่งบ้านได้ทุกสไตล์ เอาต้นอะไรดีอ่ะคือตอนนี้เลือกไม่ถูกเกิดอาการเลือกไม่ถูกเกิดขึ้นเหมือนแบบมีผู้ชายให้เลือกเยอะอ่ะเลือกไม่ถูกอ่ะนึกออกปะสวยเลือกได้อ่ะ เฮ้ยตรงนี้ก็น่ารักอ่ะกระถางเขาแบบ จริงๆกระถางเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะ เออมีจานรองจานรองก็แบบอุยยัง นี่คือจานรองก็คือมีหลายขนาดให้เลือกมากๆเลยนี่อันนี้สีเหลืองอันนี้น่ารักนี่อันนี้น่ารักมาก อันจิ๋วอันจิ๋วน่ารักนี่อันจิ๋ว กระถางนี้ดีมากชอบอันนี้ชอบ สำหรับที่นี่นะโอนว่าไม่ว่าคุณจะแต่งบ้านแนวอะไรเขามีให้ทุกแนวในการแต่งบ้านของเราเลย ทุกคนแล้วก็เนี่ยคือชั้นสองที่เนี่ยเขามีสองชั้นข้างบนเนี่ยก็จะมีต้นไม้ให้เลือกด้วยแต่ว่าก็จะน้อยกว่าข้างล่างเพราะว่าเขาจะเน้นไปที่อุปกรณ์การทำ gardening ทั้งหลายแหละก็จะมีแบบ พลั่วส้อมพรวนช้อนพรวนโอนเรียกถูกปะวะมันคือส้อมกับช้อนพรวนดินแล้วก็อันนี้ก็แบบเป็นกรรไกรตัดกิ่งอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่าจะเป็นกระถางแบบเอาไว้ปลูกต้นกล้าที่แบบเพิ่งจะแบบโตอะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นเบบีอยู่แล้วอันเนี้ยเหมือนจะเป็นแบบว่าเชือกเอาไว้ถ้าให้เดาคือเอาไว้แบบพยุงต้นที่ยังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้ตั้งตรงๆหรือแบบผูกไว้กับไม้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เหรออันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอาไว้แบบ สำหรับร้านนี้ Garden at Last ร้านเนี้ยเหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้ต้นไม้ไปปลูกในบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูแลยังไงเพราะว่าเขาก็จะสอนเราด้วยว่าต้นที่เราซื้อไปอ่ะดูแลอะไรยังไงและที่สำคัญก็คือมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบแบบนี้เลยต้นไม้ก็มีให้เลือกอุปกรณ์ก็มีให้วิธีการเลี้ยงเขาก็ให้คำปรึกษาด้วยก็เลยแนะนำสำหรับคนที่อยากมีต้นไม้ในบ้านนะ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดน้ำในต้นไม้ คือสมมติว่าเราอ่ะได้ต้นไม้มาใช่ไหมวันแรกปุ๊บก่อนที่เราจะรดน้ำอ่ะให้เราปักเจ้าตัวนี้ลงไป เสร็จปุ๊บก็ให้เรารดน้ำพอเรารดน้ำปุ๊บอ่ะไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ แบบนี้แปลว่า น้ำเนี่ยมีอยู่ในต้นไม้ ซึ่งพอหลังจากนั้น ถ้ามันขึ้นเป็น สีขาวคือมันไม่ขึ้นสีฟ้า แสดงว่าน้ำแห้ง คือเครื่องนี้มันทำให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะรดน้ำต้นไม้นั่นเอง ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าอวนจะเลือกต้นไม้อะไรให้เพื่อนไปเลี้ยงแทนผู้ชาย อวนจะบอกว่าต้นเนี้ยอันชอบมากเลยเดี๋ยวอวนจะเฉลยให้ดูมันคือต้นอะไรแทนแทนแทน มันคือต้นไม้ เย้ได้มาแล้วค่ะสามต้นพี่ใหญ่น้องคนกลางแล้วก็น้องคนเล็กเดี๋ยวโอนจะค่อยมาเฉลยว่ามันคือต้นอะไรแล้วต้นไหนที่ทนที่สุด เอาล่ะนี่ก็ผ่านไปแล้วสองอาทิตย์กว่าๆนะทุกคนอวนจะมาบอกให้ฟังว่าต้นไม้สามต้นที่อวนซื้อมาปลูกเนี่ยต้นไหนบ้างที่มันอยู่ทนกว่าผู้ชายแล้วก็ปลูกง่ายกว่าถั่วงอกกันบ้าง และนี่ก็คือโฉมหน้าของต้นไม้สามต้นที่อวนซื้อมาปลูกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะเห็นไหมว่าทุกต้นยังมีชีวิตสวยงามอยู่ดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวอวนจะมาบอกว่าแต่ละต้นเนี่ยคือต้นอะไรบ้างนี่ต้นแรกนะเขาเรียกว่าต้นไทรใบสักแบบจิ๋วๆแบบจิ๋วๆเนี่ยอวนเติมเองจริงๆก็คือต้นไทรใบสักนั่นแหละพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาสองอาทิตย์ใบเขาก็ เยอะขึ้นแล้วก็ใบก็ใหญ่ขึ้น ต่อมาอันนี้ชื่อน่ารักมากชื่อต้นเปปเปอร์แตงโม ที่ชื่อนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีลายเหมือนแตงโมก็ได้เห็นไหม นี่ สองสองอาทิตย์ผ่านไปเขาก็เริ่มแตกใบเล็กๆอยู่ตรงนี้นี่เล็กๆข้างใน และต้นสุดท้ายก็คือต้นพลูปีกนกเห็นไหมว่าเขาเหมือนใบพลูเลยเห็นไหมก็มีการแตกยอดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยมีใบอ่อนแซมๆมาเล็กน้อย ทั้งสามต้นนี้อยู่ยงคงกระพันเลยค่ะ อวนว่านะการเลี้ยงต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกคือถ้าเราดูแลดีๆแล้วก็เลือกต้นไม้ที่ เอ่อมันเหมาะกับบ้านของเราเราต้องรู้ว่าอะไรที่ ชอบแดดอะไรที่ชอบน้ำอะไรไม่ชอบแดดอะไรไม่ชอบน้ำคือถ้าเราใส่ใจ แล้วก็ดูแลเขาอย่างดีอ่ะจริงๆแล้วต้นไม้ทุกต้นอ่ะมันก็อยู่ทนกับผู้ชายหมดแหละว่าปะ